สวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เป็นช่วงใหม่ของเรานะครับ ที่เราต้องอยู่กันห่างๆในสไตล์ Social Distancing นะครับ ผมให้ชื่อมันว่า โดยในช่วงเจาะตำนานนี้นะครับ จะเป็นการพาท่านไปสู่เรื่องราวของที่มาที่ไปกว่าจะมาเป็นแบรนด์รถยนต์ต่างๆที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นะครับ โดยตัวผมเองเนี่ยตั้งเป้าว่าจะทำตั้งแต่รถยนต์แบรนด์ A นะครับ ไล่ไปจนถึงแบรนด์ Z เลยทีเดียว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำเสร็จภายในกี่เดือนกี่ปีกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวอักษรแรกของภาษาอังกฤษกันครับ ตัว A ครับ ในโลกของงานออกแบบตราของรถยนต์นะฮะ เราจะเห็นการนำ character ของสัตว์เนี่ยมาใช้ในการออกแบบเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นม้า ไม่ว่าจะเป็นวัวกระทิง ไม่ว่าจะเป็นเสือ ไม่ว่าจะเป็นงูนะครับ เพราะว่าสัตว์อย่างพวกม้ากระทิงอะไรพวกนี้มันก็มีบุคลิกของมัน เช่นม้านี่แสดงออกถึงความเร็ว กระทิงแสดงออกถึงพลังนะครับ เสือเนี่ยแสดงออกถึงความดุดันก้าวร้าวนะครับ แล้วก็งูเนี่ยก็แน่นอนพิษร้ายนะครับ รถของเราในวันนี้คือรถที่ใช้ character ของสัตว์อีกเหมือนกันนะครับ แต่เป็นแมงป่องครับ
แมงป่องสารพัดพิษ
แน่นอนครับมันคือแบรนด์ Abarth ปัจจุบัน Abarth เนี่ยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ Fiat ไปแล้วนะครับ เป็นเหมือนกับ Performance Division ของ Fiat ในแบบเดียวกับที่ เอ เอ็ม จี หรือ M เป็นกับ Benz แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองครับ โดยชื่อ Abarth มาจากนามสกุลครับของชายคนนี้นะครับ คาร์โล Abarth คาร์โล Abarth เนี่ยเขาเป็นชื่อเดิมเขาชื่อคาร์ลนะครับ เขาเกิดในเวียนนานะฮะ เกิดในออสเตรียนะครับ แต่โอเคชีวิตเขาส่วนใหญ่อยู่ในอิตาลี เพราะฉะนั้นเขาได้รับสัญชาติอิตาลี และตราแมงป่องเนี่ยก็ได้มาจากจากราศีนะ ราศีของนายคาโลนี่เองครับ เขาเป็นคนเกิดราศีพฤศจิกครับ
ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพิจิกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีทองผ่องอำไพ
การเลือกใช้ตราแมงป่องนี่นะครับ ก็เหมือนกับถูกโฉลกกับ character ของแบรนด์ Abarth นะฮะ เพราะแบรนด์ Abarth เนี่ยก็มีชื่อเสียงมาจากการแต่งรถ Fiat นะครับ แน่นอนรถ Fiat สมัยก่อนไม่ใช่รถคันใหญ่นะ รถคันเล็กๆนะครับ แต่แต่งให้มันมีเขี้ยวเล็บที่ดุดันขึ้นมา เหมือนกับแมงป่องตัวเล็กๆ แต่มีพิษร้ายนั่นเองครับ แน่นอนครับในทุกวันนี้ถ้ากล่าวถึงแบรนด์ Abarth เราก็ต้องคิดถึง Fiat แต่ในอดีตนั้นพวกเขาเองก็มีชื่อเสียงจากการทำผลิตภัณฑ์อื่นด้วย เช่นการทำท่อไอเสียนะครับ อย่างในภาพนี้ก็จะเห็นว่าเป็นท่อไอเสียสำหรับรถ Volvo นะครับ ถึงอย่างไรก็ตามทุกวันนี้ถ้ากล่าวถึง Abarth แน่นอนครับ Abarth คือ Fiat ที่แรงครับ แบรนด์ต่อมานะครับเป็นแบรนด์มาจากประเทศสหราชอาณาจักรนะครับตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ในชื่อของบริษัท Auto Carrier นะครับรถที่สร้างในยุคนั้นก็เป็นรถสามล้อนะครับมีความเรียบง่ายนะครับราคาถูกครับ แต่ต่อมาพวกเขาก็ได้พัฒนาธุรกิจของตัวเขาเองเนี่ยให้พรีเมียมมากขึ้นดังนั้นชื่อคำว่า Auto Carry เนี่ยเริ่มไม่ค่อยเหมาะละ เพราะดูมันจะโฟกัสไปที่รถขนของซะมากกว่าเขาก็เลยเปลี่ยนจาก Auto Carry นะครับมาใช้ชื่อย่อว่า AC ครับ AC นี่ไม่ใช่โรงเรียนอัสสัมชัญนะครับ เอาจริงๆในช่วงแรกๆนะครับพวกเขาก็ยังผลิตรถสัพเพเหระหลากหลายรูปแบบอยู่นะครับแต่จะมาดังกันจริงๆนะก็ต้องในยุค หกสิบ แล้วครับที่นาย Carroll Shelby คนเดียวกับที่อยู่ในหนังเรื่อง Ford V Ferrari นั่นแหละครับ นายคาราเชลบี้เนี่ยได้เดินทางไปในประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ได้นำเข้ารถยนต์ AC Sport นะครับเป็นรถรุ่น Ace นะครับเป็นเครื่องยนต์หกสูบเรียงนำเข้ามาในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทำการดัดแปลงเครื่องยนต์และตัวถังใหม่ให้ใส่เครื่องยนต์ Ford วี แปด เข้าไปเป็นที่มาของรถ Shelby Cobra นั่นเองนะครับ
There are semi cobra or common cobra. It's not king cobra and not spitting cobra.
จากที่ให้สิทธิ์นายเชลบี้เนี่ยเอารถไปทำชื่อเสียงโด่งดังไปแล้วนะครับ AC ก็ยังผลิตรถสปอร์ตต่อมาอีกหลายต่อหลายรุ่นด้วยกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ย รถยนต์ AC ก็ยังมีผลิตอยู่นะครับแต่ผลิตในจำนวนน้อยมากแล้วก็เป็นรถที่ exotic มากนะครับ ก็ลองหาดูกันนะครับว่าทุกวันนี้คุณรู้จักรุ่นอะไรกันบ้าง แบรนด์ต่อไปนะครับก็คือแบรนด์ Acura นะครับ Acura เนี่ยก็คือ Lexus นะครับของค่าย Honda นั่นเอง เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางการตลาดที่ Honda ทำขึ้นในสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายทศวรรษที่ แปดสิบ นะครับ เพื่อที่ว่าจะแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับ Image ครับ Honda เนี่ยสำหรับคนอเมริกันแล้วเป็นเหมือนรถธรรมดานะครับรถบ้านๆนะครับแต่พวกเขาต้องการจะขายรถที่มีสมรรถนะและราคาที่สูงกว่าปกติ เขาเลยต้องเปลี่ยนแบรนด์ครับโดยคำว่า Acura เนี่ยนะครับก็มาเพี้ยนมาจากคำว่า accurate นะครับที่แปลว่าแม่นยำซึ่งก็จะเป็น image ของรถในตระกูลนี้นะครับคือขายสมรรถนะความเฉียบคมนั่นเองครับ โดยการออกแบบโลโก้ของ Acura นะครับก็จะคล้ายๆกับเอา Honda นะครับมากลับหัวนะแล้วก็ปรับให้มีความแหลมคมมากขึ้นโดยรูปร่างเนี่ยจะดูไปก็คล้ายๆกับหัวของปากกาหมึกซึมนั่นเองครับ แน่นอนว่าตลาดหลักของ Acura นะครับก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาและก็ทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยแหละครับ โดยเริ่มแรกเลยเนี่ยในยุคแปดสิบตอนปลายที่เขาเริ่มต้นก็คือเอารถรุ่น Legend เอ็น เอส เอ็กซ์ ปฏิบัติให้เป็น Acura และหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มมีรถที่มีดีไซน์เป็นของเขาเองตามออกมาเรื่อยๆนะครับ โดยอาจจะมีพื้นฐานร่วมกันกับรถ Honda รุ่นอื่นๆ แต่ว่ามีดีไซน์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่เหมือนกับ Honda เลยครับ โดยรถ Acura เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ออกแบบในญี่ปุ่นเหมือนกับพวก Honda นะครับ เพราะว่าออกแบบกันที่มลรัฐโอไฮโอ
おはようございます。
นะครับในสหรัฐอเมริกานะครับ โดยเราก็จะเห็นรถ Acura ได้นะครับในภาพยนตร์หลายๆเรื่องโดยเฉพาะในกลุ่มของ Avenger นะครับ แล้วก็ในกลุ่ม
Veer left at explosion.
ของ The Shield นะครับ
Turn right at lightning bolt. U-turn, U-turn, U-turn.
Introducing the entirely new R D X from Acura, the official vehicle of Marvel's The Avengers.
ใครที่สนใจนะครับอยากจะได้มีโอกาสสัมผัส Acura นะครับ ก็แนะนำว่าต้องไปที่สหรัฐอเมริกาครับ ที่นั่นคุณได้เจอกันแน่นอนครับ แบรนด์ต่อไปนะครับก็เป็นรถในฝันของชายหนุ่มหลายๆคนนะครับ นั่นก็คือ Alfa Romeo จากประเทศอิตาลีนะครับ ในตอนที่ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นั่นนะเขาชื่อว่า Alfa เฉยๆเลยนะครับโดยคำว่า Alfa เนี่ยย่อมาจากคำว่า Anonima Lombarda Fabbrica Automobili หรือแปลได้ว่าบริษัทผู้ผลิตรถยนต์แห่งแคว้นลอมบาร์ดีจำกัดนั่นเองครับ นอกจากนี้คำว่า Alfa ยังพ้องเสียงกับตัวอักษร Alfa ในภาษากรีกนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับอักษรตัวแรกทำให้ได้ความว่า Alfa คืออันดับหนึ่งนั่นเองครับซึ่งก็ถือได้ว่าปัจจุบันนี้เป็นแบรนด์ที่มีอายุ หนึ่งร้อยสิบ ปีแล้วนะครับ Alfa นี่นะครับเป็นแบรนด์ซึ่งถือกำเนิดขึ้นทางตอนเหนือของอิตาลีนะครับก็คือเมืองมิลานนั่นเอง ที่มาที่ไปของแหล่งกำเนิดของ Alfa เนี่ยสะท้อนลงมาในดีไซน์ของตัวโลโก้ของ Alfa นะครับก็คือรูปไม้กางเขนสีแดงบนพื้นขาวเนี่ยเป็นตราประจำของเมืองมิลานนะครับส่วน โลโก้ที่เป็นรูปเหมือนเหมือนงูแล้วก็กินคนอยู่นี่นะครับเป็นตราของเจ้าผู้ครองนครมิลานนั่นก็คือตระกูลวิสคอนตินั่นเองครับ โดย งูกินคนเนี่ยมันก็คือสัญลักษณ์ที่ว่าเป็นเหมือนกับพญางูสีฟ้าผู้ซึ่ง คุ้มครองเมืองนะครับคุ้มครองเมืองมิลานโดยการกินข้าศึกศัตรูเข้าไปนั่นเองครับจะลองสังเกตดูนะครับผมเรียกอัลฟาเฉยๆนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยอัลฟาก็ชื่อแค่อัลฟานะครับไม่มีโรมิโอนะครับ เป็นแค่อัลฟามิลาโนเฉยๆ ส่วนโรมิโอนะมาตอนไหนนะ
นี่มันโรมิโอและจูเลียต
โรมิโอเนี่ยมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ครับ โดยมีนักลงทุนนะครับเข้ามาเสริมทัพนั่นก็คือนิโคล่าโรมิโอครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเข้ามาแล้วเขาเลยเติมคำว่าโรมิโอซึ่งเป็นนามสกุลเขาเข้าไปในตัวแบรนด์เป็น Alfa Romeo มิลาโนนะครับ ส่วนในปี หนึ่งเก้าสองห้า นะครับ Alfa นี่ก็เป็นเป็นแชมเปี้ยนในการแข่งขันรถนะครับ จึงต้องขอประกาศศักดาแชมป์ด้วยการเอาช่อชัยพฤกษ์นะครับ สัญลักษณ์ของแชมเปี้ยนเนี่ยมาล้อมที่โลโก้ครับ ส่วนมันจะมี detail เล็กๆนะครับ เราเรียกกันว่า Savoy Knot นะฮะ Savoy Knot เนี่ยนะครับ หรือไอ้ปมซาวอยเนี่ยนะครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของ ราชวงศ์ซาวอยของประเทศอิตาลีครับ เป็นเหมือนกับปมเชือกรูปเลขแปดนี่นะครับ เชื่อมกันระหว่างคำว่า Alfa Romeo กับคำว่ามิลาโนอยู่ อันนั้นเป็นสัญลักษณ์ว่าสนับสนุนโดย ราชวงศ์นะครับ แต่พอในปี หนึ่งเก้าสี่หก นะครับ อิตาลีก็ล้มล้างระบบราชวงศ์ลงนะครับ ก็กลายเป็นสาธารณรัฐอย่างทุกวันนี้นะครับ ดังนั้นโลโก้ที่เป็นรูปของ Savoy Knot นะครับ สัญลักษณ์ของราชวงศ์ก็ถูก drop ทิ้งไป เหลือเป็นเป็นเหมือนขีดเล็กๆเท่านั้นเองครับ การเปลี่ยนแปลงก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ครับ เมื่อ Alfa Romeo นะครับ ขยายการผลิตนะครับ ลงไปทางใต้ของอิตาลีนะครับ เพื่อผลิตรถยนต์ที่ชื่อว่า Alfa Sud นะฮะ เรื่องราวของ Alfa Sud นี่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่า Alfa เนี่ยมาจากเมืองมิลานนะครับ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมทางด้านเหนือของอิตาลี ส่วนใหญ่อุตสาหกรรมพวกโลหะ หรือว่าอะไรพวกที่เป็นไฮเทคเนี่ยจะอยู่ทางเหนือนะฮะ ทางใต้เนี่ยเป็นย่านเกษตรกรรม รัฐบาลอิตาลีต้องการที่จะขยายความเจริญครับจากด้านเหนือนะครับ ลงมาดันทางใต้ ก็เลยให้อัลฟาเนี่ยทำการลงทุนสร้างโรงงานใหม่ที่ทางใต้นะครับ เลยเป็นที่มาของชื่อ Alfa Sud ซึ่งแปลว่า South เนี่ยนะครับ ทำไมทุกวันนี้เราไม่ค่อยเห็นรถ Alfa Sud ในท้องถนน พื้นฐานของ Alfa Sud นี่จริงๆเป็นรถที่น่าสนใจมากนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะ เหมือนกับที่ซูบารุใช้ ช่วงล่างอะไรต่างๆก็ดี เสียอย่างเดียวครับ รถมันผุหมดเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอัลฟาต้องการทำให้รถยนต์มีราคาถูกครับ เลยไปสั่งเหล็กเนี่ยเหล็กแผ่นนะครับ มาจากสหภาพโซเวียตครับ ซึ่งผลก็คือสนิมแดกยับนะครับ
<laughs> Вы меня, вы меня рассмешили.
สนิมกินหมดเลยนะฮะเป็นเหล็กคุณภาพไม่ดีเพราะฉะนั้นรถอัลฟาซุด เลยผุพังย่อยสลายไปกับน้ำฝนหมดแล้วครับส่วนเรื่องของโลโก้นั้นนะครับในเมื่อมันมีคำว่าซุด เอส ยู ดี ซุดเนี่ยแปลว่าทางใต้นะฮะเขาก็เลยเอาคำว่ามิลาโนออกไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่แค่คำว่า Alfa Romeo เฉยๆในรถตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เป็นต้นมาครับเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ Alfa ที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็จะเหมือนกับจมูกของ บี เอ็ม นะครับคือ Alfa เนี่ยมีกระจังหน้าเป็นรูปโล่ครับโล่นี้ก็มีชื่อนะครับเขาเรียกว่า Scudetto
ดูปากนัชชานะคะ
Scudetto คำพื้นๆนะครับแต่พอพูดด้วยภาษาอิตาเลียนฟังดูเพราะไปหมดเลยครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่เหมือนกับว่าเนี่ยเป็นนักสู้นะครับก็ตราของตระกูลวิสคอนตินี่ก็เป็นเหมือนกับนักสู้นักรบนะครับกระจังหน้าของอัลฟาก็เป็นเหมือนกับนักรบนั่นเองครับซึ่งรูปร่างของตัวสกูเดตโตนะครับก็ได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจะสั้นจะแคบจะยาวจะกว้างนะครับมีสารพัดแบบซึ่งต้องยอมรับเลยครับว่าเป็นกระจังหน้าซึ่งมีเอกลักษณ์และโดดเด่นเท่จริงๆครับ อีกจุดหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับนอกเหนือไปจากเรื่องของงานดีไซน์นะครับก็คือ Alfa Romeo เนี่ยเป็นรถซึ่งมีบุคลิกภาพของการขับขี่ซึ่งโดดเด่นนะครับทุกรุ่นเนี่ยขับสนุกขับมันหมดเลยใครมีโอกาสนะครับต้องหาลองให้ได้ครับ Alfa Romeo ครับ เอาละครับผ่านไป สิบสาม นาทีแล้วนะฮะก็คงคิดว่าคลิปนี้คงขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่เรายังมีรถยนต์ที่อยู่ในเครือข่ายของที่ขึ้นชื่อด้วยตัว A เนี่ยอีกหลายรุ่นด้วยกันนะครับก็จะมี Alpine จากฝรั่งเศสนะครับ Aston Martin จากอังกฤษและ Audi จากเยอรมนีครับเอาไว้ต่อกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ